สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาย้ำกันอีกทีในเรื่องของการดูว่า แมลงที่เราเลี้ยงอะค่ะ ถึงเวลาลองไข่ หรือว่าถึงเวลาจับขายจับจำหน่ายเนี่ย ได้หรือยัง นะซึ่งถ้าหากว่าเรานับวันอย่างเดียวอะบางทีเราอาจจะจับแมลงที่อ่อนไป แล้วไข่ยังไม่แน่นพอนะ คลิปนี้น้านิดมีวิธีง่ายๆ ที่น้านิดใช้อยู่ประจำแล้วก็บอกหลายๆท่านไปแล้วล่ะแต่ก็ยังมีคำถามกลับมาว่า สมควรลองไข่หรือยังสมควรจับหรือยังนะคะก็เลยทำเป็นคลิปให้ทีเนี้ยเกณฑ์ง่ายๆโดยปกติเราเลี้ยงแมลงทุกชนิดใช้เกณฑ์นี้ได้เลยนะคะแมลงทุกพันธุ์ทุกชนิดใช้เกณฑ์นี้ในการดูว่า ถึงเวลาลองไข่หรือถึงเวลาจับไข่หรือยังนะ อันดับแรก เราเลี้ยงไปตามปกติเนี่ยค่ะเสร็จแล้วพอเขาเริ่มติดปีก ให้เพื่อนๆสังเกตว่า เราเริ่มได้ยินเสียงร้องในบ่อเนี่ย เมื่อไหร่ นะคะเสียงร้องคือตัวผู้ร้องเรียกตัวเมียให้มาจับคู่ แต่ไม่ใช่ว่าร้องตอนเนี้ยวันเนี้ยแล้วตัวเมียจะมาทันทีนะขึ้นอยู่กับว่าตัวเมียพร้อมหรือไม่ฉะนั้น เรานับไปประมาณ แปดถึงเก้า วันชัวร์ๆเลยนะคะ พอเราเริ่มได้ยินเสียงร้องวันที่หนึ่ง นะวันที่แปดสามารถลองไข่ หรือจับไข่ได้เลย นะท่านไหนที่ไม่ลองเอาไข่เกรงว่าไข่มันจะไม่แน่นไม่อร่อยเดี๋ยวลูกค้าไม่ติดใจก็จับได้เลย หรือท่านไหนถ้าอยากจะลองเอาพันธุ์ตัวเองไว้ นะก็ลองได้เลย แล้วทีนี้อายุเท่าไหร่ที่เหมาะเหมาะมากๆตัวสวยดีๆไข่แน่นๆนะลูกค้าติดใจแน่นอนในนิดอายุประมาณเท่าไหร่ คือโดยปกติอายุถ้าเป็นหน้าหน้าฝนช่วงเนี้ยกับหน้าร้อนสี่สิบวันขึ้นไปจับเนี่ย เปอร์เซ็นต์การคัดไซส์จะน้อยมาก นะโดยปกติเราจะจับแมลงอ่อน พอแมลงประมาณสามสิบห้าวันเขาจะเริ่มวางไข่ทิ้งเราเห็นแล้วเราทนกันไม่ได้เราก็จะจับมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์แมลงอ่อนเนี่ยเยอะเนื่องจากบางตัวเขายังแอบอยู่ในแผงไข่ตัวที่ขึ้นมาไข่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะถ้าเกิดว่าสักประมาณสี่สิบวันขึ้นไป แล้วก็ ให้เขาส่งเสียงร้องประมาณ แปดถึงเก้า วันเนี่ยมันจะพอดีให้นับเกณฑ์นี้นะแล้วเพื่อนๆจะสามารถ จับขายได้ช่วงพอเหมาะพอดีไม่อ่อนไปแล้วก็ได้แมลงที่มีคุณภาพด้วยนะคะ